สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมวิธีการ ปลูกหญ้าแฝกป้องกันดินสไลด์ขอบบ่อนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ดูไตเติ้ลไปก่อนนะครับผม หญ้าแฝกลุ่มสงขลา3นะครับ เป็นหญ้าแฝกที่ป้องกันดินสไลด์ขอบบ่อขอบสระ ได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็คลิปสดๆนะครับ จากทีมงานนะครับ วันนี้มารับ เหมาปลูกหญ้าแฝกนะครับ แต่ก็วันนี้ก็นี่ครับวิธีการปลูกคือเราต้องใช้จอบนะครับขุดเป็นร่องไปก่อนนะครับผม แล้วก็เราก็ค่อยปลูกหญ้าแฝกตามร่องที่เราขุดไว้นะครับ ก็หลุมละ2ถึง3ต้น ห่าง10เซนติเมตรนะครับ ระยะห่างของแถวก็50เซนติเมตรนะครับ วันนี้มีพรีเซนเตอร์นะครับ ในการ ทำคลิปนะครับผม ก็ฝากคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ฝากกด ติดตามเพจติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ